สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ Honda Scoopy i นะครับ ตัว ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นล้อ ซี่ลวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รอบๆคันกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ออกแบบใหม่ นะครับผมนี่ นะครับ สว่างแน่นอนนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ ก็ไฟท้ายนะครับ นี่ออกแบบใหม่ครับค่อนข้างสวยครับผม ตอนนี้ออกแบบใหม่ทั้งคันนะครับ ทั้งเฟรมนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ดูรอบๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ออกแบบใหม่นะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ได้ต่อแบตเนาะนะครับ ก็ ดูกันไปก่อนนะครับ อันนี้สวิตช์แฮนด์นะครับ สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ สวิตช์แต่แล้วก็สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ไว้ตั้งนาฬิกานะครับ ปั๊มเบรกก็เป็นแบบใหม่นะครับ มาดูกันเลยนี่นะครับ ช่องมองน้ำมันเบรกใหญ่มากครับ มองเห็นชัดแน่นอนครับผม นี่ครับ ไว้ดูน้ำมันเบรกนะครับ ปั๊มเบรกก็เป็นแบบใหม่นะครับ แล้วก็ปั๊มล่างก็ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นยี่ห้อใหม่นะครับผม นะครับ เป็นดิสเบรกหน้านะครับ เบรกหลังก็ยังคงเป็นดำนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ช่องเก็บของตัวนี้จะมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าจะเปลี่ยนเป็น USB แล้วนะครับ สามารถนำสาย USB มาชาร์จได้เลย นะครับ รุ่นก่อนเราต้องหาอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับ รุ่นนี้เขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ เป็น USB เลยนะครับ ช่องข้างในก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ใส่โทรศัพท์ได้สบายนะครับ สามารถชาร์จแบตได้สบายเลย นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัส ตัวนี้จะเป็นที่นะครับ ห้อยของ นะครับ นี่มี ตัวนี้ล็อกได้นะครับ กันหลุดนะครับ เวลาเราห้อยของตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถพับเก็บได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นซี่ลวดนะครับ ขอบล้อขอบ 14 เนี่ยยังเป็นกุญแจอยู่นะครับ ส่วน ตัวที่เป็นล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็น ระบบ smart key แล้วนะครับ จะใช้เป็นรีโมทแล้วนะครับ ตัวนี้ยังเป็นกุญแจอยู่นะครับ มาดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ในกระจกก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ น้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับรองรับแก๊ส91แก๊ส95 E20 นะครับผม ก็จะมีไขควงมาให้บล็อกหัวเทียนมาให้นะครับ มาดูที่เครื่องนะครับตัวนี้ นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสังเกตนะครับด้านล่างจะโล่งมากนะครับ ด้านล่างจะโล่งมากเพราะว่าหูยึดเครื่องยนต์นะครับย้ายมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ หูยึดเครื่องยนต์จะย้ายมาอยู่ด้านบนนะครับจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยเราสังเกตดู นะครับ ก็จะไม่พูดถึงพวกสเปคเครื่องยนต์อะไรมากนะครับผมก็เอามาฝากกัน แค่พวกภายนอกนะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียด ลึกๆก็ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ นะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อย มาเจอกันใหม่นะครับผม ก็เป็นรายละเอียดนะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับ ครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ